โอ้แล้วครับรักผีก็เสียดายน้องจะมาเอาเนื้อก็เสียดายครับ
เนาะ
นี่แม่มันขายให้ร้อยเดียวโอ
เออร้อยเดียว้ นี่เอ็นแก้วมันดู
นี่นะว้าโทษครับ
อันนี้ถ้ามันถ้าจะว่าอันได้เลาะอีแล้วนี่ตึงจะเคิดละ
ครับ
อันนี้มันได้เลาะมาเจ้านี่มันได้นี่
อืม
เขามาสั่งไว้หมดอ่ะ
ใครทำ
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะเอาเอ็นแก้วกระดูกซุปนะครับมาต้มมาตุ๋นให้ได้เมนูเด็ดๆมาให้เพื่อนๆได้ชิมกันนะครับ จะเป็นเมนูไหนต้องรอติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว
บ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มีเมนูเด็ดนะที่เราไปซื้อมาด้วยกันวันก่อนครับที่อ่าบ้านคีรีสุวรรณนี่คือที่เพื่อนๆได้เห็นนี่คือเอ็นแก้วนะครับเนี่ย นี่ครับเห็นเป็นอย่างนี้นะเวลาต้มมันนะตุ๋นมันนะครับมันจะ มันจะขยายตัวขึ้นมาได้เอ็นแก้วได้เนื้อติดกระดูกนี่นะตอนเราทำเป็นน้ำซุปตอนเย็นจะกินครับอ่าชาบูตั้งหม้อไฟใส่ใบมะกรูดใส่ข่าอ่อนนะครับใส่ตะไคร้ลงไป ตุ๊บพริกขี้หนูสวนใส่หรือว่ายีพริกแห้งใส่ใส่ใบกะเพราหรือว่าจะซดแบบเพื่อสุขภาพอร่อยแน่นอนนะครับวันนี้เราจะมาจัดกันที่สวนครัวลุงเด่นเนาะแต่ก่อนอื่นอากาศร้อนดูเหงื่อลุงเด่นโอ้ อากาศทางเหนือตอนนี้ก็ถือว่าอบอ้าวพอสมควรครับเหมือนพายุจะเข้า เหงื่อร้อนมากนี่ น้ำผึ้งปลาที่เพื่อนๆสั่งกันไปนะมีหมดแล้วนะครับไม่ต้องสั่งมาหาแล้วเนอะเพราะว่า ทีมงานเขาไปหามาตันครับนี่ก็ มีคนสั่งผมมาประมาณสี่สิบกว่าขวดเนาะคนละขวดสองขวดแต่ว่า ตอนนี้กำลังได้สิบกว่าขวดอยู่ครับก็ทยอยส่งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยครับนี่นี่น้ำผึ้งป่าของเก่านี่ของปีก่อนครับอยู่ในสวนโรงเรียนเก็บได้เป็นปีไม่เสียอากาศร้อนๆแบบเนี้ย เป็นอ่า มะนาวโซดา ทำมะนาวโซดากินร้อนๆนะนี่นะมีโรงเรียนนี่ เออนี่ไงเจอละครับบีบมะนาวบีบอ่าหรือว่าถ้าเพื่อนๆกินตอนเจ้านะเป็นเป็นยา เป็นยาอย่างดีนะครับกินเอ่อเขาบอกว่าแก้มะเร็งเนี่ยคือเอา น้ำอุ่น ตื่นเช้ามาเอาน้ำอุ่นกับน้ำผึ้งเนี่ยผสมกันแล้วก็กินเลยตื่นมาปุ๊บกินเลย ครับบีบมะนาวใส่เข้าไปสักหนึ่งลูก แต่จริงๆต้องมีอีกแก้วหนึ่งเอาไว้คนก่อนเนาะคนแล้วเขาก็จะ อ่า ใส่มะนาวไปหนึ่งลูกน้ำผึ้งประมาณสามช้อนโต๊ะ แล้วก็โซดาลงไป สุดนี่ครับอยู่ให้อยู่สวนนะพี่น้องเอ้ย นี่ไม้คนโรงเรียนนะไม่ไผ่ ฟังเสียง น้ำผึ้งโซดามะนาวครับ น้ำผึ้งแท้ กินแล้วแก้กระหายสุดๆเลย ก็ดูสีใกล้ๆมันเนี่ย ดูนี่ครับ ดูมันเป็นฟองนี่เลย โอเคเดี๋ยวเรื่องจะให้ดูใกล้ๆว่าเป็นแบบไหนครับ โอ้นี่ครับ คนเป็นนะพี่น้องเฮ้ยอากาศร้อนๆแบบนี้นะ เหนียวมากเลยครับนี่มันของน้ำผึ้งปีก่อนแต่ว่านี่ของใหม่ของของปีนี้แหละแต่ว่าไอ้ที่เอ่อผมมากินนี่มันของปีก่อนเพราะเอ่อผมซื้อไว้ปีก่อนสามขวดก็ยังเหลืออยู่ครับ กินไปขวดกว่า บ่มีเวลากินมันลืมกิน แต่วันนั้นเอากินช่วงก่อนๆที่เขาออกทีวีกันเขาก็จะเอามาผสมน้ำอุ่นกินตอนเช้าผมก็จัดไปขวดสองขวดละนี่ครับ ชื่นใจแน่นอนกินแบบนี้นะเรามาดูส่วนนี้ครับ นี่กระดูกเอ็นแก้วเอ็นแก้วใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวตุนมานะพี่น้องนะตุนเตาถ่านครับมันจะออกมาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยเมื่อเขากลับมากินใส่ชาบูแล้วก็โรยด้วยเอ่อนี่ก็ปลูกเองปลอดสารเนาะผักอ่า ผักตำปืนคนเหนือห้องผักตำปืนนะครับขึ้นช่ายนะ เดี๋ยวชิมดูน้ำนี่กันรสชาติขนาดเป็นแบบไหน ครับ ใครซื้อไปแล้วก็ที่อุดหนุนสั่งไปก็รอตามคิวครับเนอะแต่ว่าคนที่สั่งใหม่มันกำลังหมดต้องรออาทิตย์หน้าครับ อ้าวโอ้โหชื่นใจเลย หอมน้ำผึ้งปลาแล้วก็ได้กลิ่นของมะนาว อืม อ่าชื่นใจมากครับ ชื่นใจสุดๆเลยเนี่ย เปรี้ยวปี๊ดเลยเย็นเชียบเลย หอมน้ำผึ้งครับ ครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆดูนี่แป๊บหนึ่งเนี่ยกระดูกไขข้อนี่ครับกระดูกส่วนนี้นะเขาไปทำน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับมันจะสุดยอดดูโอ้โหมันแตกมาเนี่ยครับดูเนี่ย นี่เฮียพอเฮียปอแกเคยให้ผมเอาไปย่างนะฝรั่งเขาจะเอาส่วนนี้แหละมันมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษมันอยู่เขาจะไปย่างแล้วก็จะใช้เครื่องสไลด์คมๆมีดฟืดนี่ครับลาไปย่างแล้วสุกมาก็เอาช้อนตักกินตักกินเนี่ยมันเป็นไข่นี่ครับตัวนี้อร่อยมากนะมีทั้งสองอันเลยครับนี่สี่ชิ้นนี่เขาขายผมแค่หนึ่งร้อยบาทเองนะนี่ครับ นี่เดี๋ยวตอนต้มมานะครับมันเปื่อยนะครับเป็นกระดูกแก้วเอ็นแก้วนะเอ็นแก้วตรงนี้นี่โอ้โหนี่นะ สุดยอดเมนูครับเนี่ยเดี๋ยวเขาตั้งเตาถ่านไว้แล้วต้องใช้น้ำสะอาดในการต้มนะครับเพราะว่าเขาจะกินน้ำซุปมันตัว มันจะได้สุดยอดใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ กาข่าอ่อนแล้วเมื่อกี้ข่าอ่อนข่าแก่มีครับนี่ ซับๆไปในน้ำซุปมาตอนเย็นก็ใส่หม้อไฟชาบูกินหม้อฮ้อนๆครับนี่เราติดตามนะครับ ตุนสูตรนี้มันต้อง ตุนเตาถ่านเท่านั้นครับดูโอ้ครับเหลืองแล้วเหลืองแล้วเริ่มเดือดแล้วครับ มาแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเอากระดูกเนี่ยใส่เข้าไปเลยหม้อเรากำลังจะเริ่มเดือดแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอา กระดูกที่เราเนี่ยล้างกับเกลือให้มันหอมๆนะครับเตรียมข่าตะไคร้ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เนี่ยน้ำจะเดือดแล้วก็เอาใส่ไปเลย ตุนน้ำซุปต้องเป็นน้ำสะอาดนะครับเพราะเราจะกินน้ำซุปมันตัวใส่ข่าตะไคร้เยอะๆครับใส่ลงไปเลย ข่าตะไคร้ที่สวนเยอะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะใส่ใบมะกรูด ให้มันหอมๆใส่ใบมะกรูดไปตัวครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดสมุนไพร ของชาติไทยเลยแหละนี่นะ ฉีกยีๆหน่อยให้มันหอมๆเดี๋ยวเดือนก็จะเอานี่ใส่เข้าไปเลยครับ มาแล้วครับโอ้ เดือดก็จะเอา นี่นะครับเพราะมันซุกมานะครับพี่น้องเอ้ยนี่นะ เนื้อทั้งนั้นนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นเอ็นแก้วเนี่ยเป็นเนื้อทั้งนั้นเลยเนี่ยซุกมาครับร้อยหนึ่งร้อยบาทถือว่าคุ้มมากอันละห้าสิบบาทเองเดี๋ยวผมจะขึ้นเพื่อนเห็นว่าซุกมาแล้วมันจะใหญ่ขนาดไหนอันนี้กินสามสี่คนแบบหมดครับ ต้มลงไปครับ ต้องใช้เตาถ่านเนี่ยพี่น้องเนอะ นี่ เนี่ยเอ็นเนี่ยเดี๋ยวซุกมาใหญ่ขนาดนี้เลยเป็นเอ็นแก้วเลยครับเนี่ยกระดูกน้ำซุปมันก็มี ตุ๋นไปเลยครับ โอ้ เดี๋ยวมีเส้นมี ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวได้นะถึงจะแม้ใส่ตะไคร้ใส่อันนี้ได้เดี๋ยววันนี้เขามีหม้อชาบูทำสองเมนูไปเลยกันเลยจะเอาแบบน้ำใสอันหนึ่งน้ำจืดสดเหมือนกับซุปหางวัวแล้วอันหนึ่งอาจจะเป็นใส่พริกลาบหรือเป็นแบบไหนก็ต้องรอติดตามครับเอาแบบต้มแซ่บใส่พริกขี้หนูสวนทุบอร่อยแน่นอน สุกเร่งไฟเต็มที่นะครับปิดฝาไว้ ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับถึงจะได้กินกันบรรยากาศ ที่สวนโรงเรียนกำลัง ลมเขาเรียกว่าอะไร กำลังพระอาทิตย์กันอยู่นู้นอยู่ครับนี่ดูพระอาทิตย์อยู่อยู่นู้นอยู่เลยบรรยากาศก็ เข้าสวยครับช่วงนี้ เราก็นั่งเฝ้ามอกันไปครับทำกิจกรรมรดน้ำต้นมงต้นไม้โรงเรียนก็ไปนั่งขึ้นต้นมะม่วงมะม่วงก็เริ่มจะใหญ่แล้วครับปีนี้มะม่วงเขียวเสวยเนาะ ต้นไม้นี่ที่อยู่หน้าห้องน้ำนี่ก็เริ่มจะดอกแล้วครับนี่มะม่วงเขา เขียวเสวยตอนนี้โตแล้วนะเนี่ยเห็นไหม นี่ครับโตแล้วผักไผ่หอมดวนปีใหม่กินลาบมาอยู่แต้งใต้แท่งน้ำไปเลยครับสุดยอดแน่นอนได้กินลงกินลาบทุกมะม่วงเต็มนะครับ นี่ ต้นไม้ก็เริ่มดอกแล้วที่พี่เคนซื้อมาให้ปีก่อนนะ นี่ครับ ดอกสวยครับหอมเลยเวลามาเข้าห้องน้ำล้างมือไม้ลงมือนี่ครับถือว่าสุดยอดครับ ครับผมนี่ครับเริ่มเดือดเขาก็จะมาช้อนฟองมันออกนะครับ ฟองพวกนี้ช้อนออกช้อนออกทิ้งเลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะปรุงรสด้วยเกลือซีอิ๊วขาวพริกไทยป่นซอสซอสนะครับนี่ เอาพวกนี้ออกเนื้อตุ๋นนะน้ำมันสวยๆเลยครับ ตักออกไปเลย น้ำซุปไม่ต้องพูดถึงนะหม้อใหญ่ๆนี่เขาเอาทำก๋วยเตี๋ยวได้สามสี่หม้อเลยครับเพราะว่า เอ่อ น้ำกระดูกเคี่ยวอย่างดีนะครับทั้งหอมทั้งหวานเลยนะน้ำซุปนี่ เป็นกับแกล้มเป็นกับข้าวตอนเย็นๆนะหุงข้าวสักหม้อเนาะกินเหมือนต้มเล้งครับเดี๋ยวเนื้อมันจะฟูออกมาดูนี่ดูส่วนนี้ไข่น้ำมันไข่คอนะครับอืม ตุ๋นไปเลยลมก็แรงพอสมควรนะครับ ผมก็จะช้อนฟองหลอกเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็จะอ่า ปรุงรสมันนิดนึงใส่ซอสเข้าไปครับ ครับดู ผมน้ำเดือดเนาะแล้วก็เติมเกลือแกงครับกับผงปรุงรสผงนัวผงอ่าผงปรุงปรุงรสสำเร็จรูปนะครับใส่ไปหน่อยหนึ่ง ครับ มันละลายไปเลยน้ำพวกผงปรุงรสไม่ต้องใส่อะไรเยอะครับน้ำเคี่ยวกระดูกเนี่ยสุดยอดแน่นอนครับนี่แล้วก็จะเติม ซีอิ๊วขาว ให้สีสันนิดนึง น้ำประมาณสามลิตรครึ่งครับใส่เข้าไปเลยนี่ ตุนไว้นานๆนะครับทีนี้ตุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเติมถ่านไปเลยครับนี่เติมถ่านลงไปสองรอบละ แต่ว่าลมแรงนะมันก็เดือดไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ พอดีก็จังหวะที่เราจะเป็นตอนเย็นๆของเราพอดีอันนี้ลองดูต้มไปแป๊บหนึ่งก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ โอ้สีสันครับกินกับข้าวสวยนะเดี๋ยวผมจะทำเป็นต้มแซ่บตัวหม้อหนึ่งมีสองช่องเนาะหม้อชาบู เอาทั้งต้มแซ่บต้มอย่างอยากกินแบบไหนก็จัดเป็นแบบนั้นเลยครับดูนี่เอ็นแก้วเจอความร้อนไปนิดนิดนึงเห็นไหม เริ่มจะออกเป็นเอ็นแก้วให้เห็นนะครับเนี่ยสุดยอดเมนูครับอือ อ่ะตุ๋นกันไปเรื่อยๆครับ ระหว่างที่รอผมก็ไปรดน้ำต้นมงต้นไม้อะไรรอ ครับอ่ะตุ๋นไปนานๆนะครับครับผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงครับเรามาดูหน้าตามันหน่อยโอ้โห นี่ครับ หอมมากอ่ะเดินออกไปรดน้ำต้นไม้นะครับดูกลิ่นครับดูสีสันมันครับนี่ เดี๋ยวเราเอาใส่หม้อไฟแล้วให้มันเดือดๆแบบนี้นะครับมีข้าวสวยสักจานเนาะอ่าโธ่นี่ครับต้องมารอติดตามครับหอมมากเลย ไฟก็ทำงานเต็มที่นะครับ โมโหอย่างใหญ่เลย อ่าโธ่ มาเปิดดูครับต้มมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเมื่อกี้ผมเจอของดี ป้าตัวมันจะมี นี่ครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรดูน้ำซุปสีสันของน้ำซุป สีสันนี่เหลืองน่าชิมครับแต่ว่าตรงนี้ไขข้อ ไขข้อที่มันอยู่ในมันอยู่ในข้อในกระดูกเนี่ยมันสดออกมาเลยครับ ว้าวตัว อันนี้แหละสุดยอดเลยนะ โอ้ปกติไม่เคยกินอย่างนี้นะปกติมันจะกินมันจะกินยากเนาะวันนี้มันหลุดมาอย่างนี้เลยครับ หลุดมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยอืม ดู ครับ เป็นกระดูกไขข้อที่มันอยู่ในมันอยู่ในกระดูกอ่ะมันเป็นข้อที่อยู่ในกระดูกครับดู เนี่ยโอ้โห ร้อนมากเลยนะ เดี๋ยวชิมน้ำซุปมันหน่อยเนี่ยว่ารสชาติเป็นแบบไหน ป๊าดโถไม่ต้องปรุงอะไรเลย แซ่บนัวเดี๋ยว สั้นๆดูครับนี่ชื่อนี่ กระดูกส่วน อู้ เตาโล่ผมจะพังหรือเปล่านะ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว เตาโล่จะพังครับนี่ โอ้ อืม อร่อยมาก หม้อเดือดเต็มที่ทำไมเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเตาโล่ผมจะแตก เตาโล่แตกนี่ความเสียหายเกิดขึ้นเลยนะเทกระจาดเลยนะอร่อยมากครับ มันมากเลยเดี๋ยวชิมดู เนี่ยเป็นข้อที่มันอยู่ข้างล่างนี่ครับป้าโถ สุดยอดครับ กระดูกที่อยู่ในในข้อมันนะครับไขที่อยู่ในข้อเนาะมันมากเลยเห็นไหม เนี่ยกัดมาจ้วบนุ่มๆนะครับอืมสายเนื้อได้ชิมมันเนี่ยที่เฮียปอเคยให้ชิมนะครับตอนตอนเขาไปย่างเนาะมันก็อาจจะมันไขมันเยอะหน่อยแต่ว่า มันไม่ใช่ไขมันอ่ะมันอยู่ในมันอยู่ในกระดูกตรงเนี้ยครับ สุดยอดเลยเนื้อเขาก็เริ่มป่วย นี่ครับดู ไม่ใช่ป่วยนะเปลือย นี่ ดูน้ำซุปครับเนี่ยสดอ่าป้าดู มีข้าวสวยเนาะมีพริกขี้หนูสวนนะครับทุบลงไป พริกลอยหน่อย พริกแห้งยีๆก็ได้ครับดู เนี่ยครับน้ำซุปกำลังเข้มข้นเมนูนี้แค่หนึ่งร้อยบาทโคตรคุ้มเลยครับเนี่ยเมื่อกี้มันวะออกจากนี่ไปนี่นี่ตรงเมื่อกี้ เนี่ยตรงนี้มันก็ยังอยู่ข้างในครับดูนี่นี่ สีเหลืองๆที่ท่านเห็นนี่นะครับที่เราชิมเมื่อกี้สุดยอด ดูน้ำซุป ดูน้ำซุป ถึงหมดแล้วต้องใช้น้ำสะอาดในการ ต้องใช้น้ำสะอาดในการต้มพอเราจะกินน้ำซุปมันตัวเอง สูตรนี้เด็ดแน่นอนครับ มา ชิมดูหน่อยมันๆอร่อย สุดยอดเมนูแล้วครับเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว ต้มแซ่บต้มเล้งจัดไปยาวๆมาแล้วครับนี่ครับอากาศก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วมาดูนี่เปลี่ยนทานรอบที่สามนะครับดู เนื้อกำลังแบบน้ำซุปกำลังจะขอความร้อนอีกครั้งหนึ่งอู้ดูนี่ครับดูไอ้เขาเรียกว่าตัวเนี่ยไอ้ไขมันนะครับตัวนี้แซ่บมากเลยเดี๋ยวเขาก็จะหุงข้าวพร้อมเนาะผมก็จะหุงข้าวด้วยครับนี่เลยนะโอ้ทำไมข้าวไปซาวมาเรียบร้อยนะข้าวเหนียวเชียงรายครับ ทำไมมันสีมันขุ่นๆอย่างนี้ก็มันเป็นอย่างอ่าปุ๊บเราก็จะจุดเตา ครับหุงข้าวตรงนี้เลยหุงข้าวแบบโบราณครับเดี๋ยวไปกินข้าวพร้อมกันนี่ โอ้ข้าวล้างหมดแล้วนะเมื่อกี้สาวมาครับ ข้าวยายปลูกเองนี่ ปิดฝาไว้ ว่าครับ โอ้ยนี่ครับดู ข้าวสวยเราร้อนๆนี่ครับหุงเองเลย นี่ครับ หอมมากเลย หรือว่าผมหิวข้าวไม่รู้ครับหอมหอม ปิดนะครับโอ้มาแล้วครับตุนมาเกือบสามชั่วโมงครับดูนี่โอ้โหน่ากินมากอ่ะเหลืองๆครับอุ้ยทำไมไฟโรงเรียนกระพริบครับวันนี้ นี่ครับสงสัยเลขมาถึงสองร้อยยี่สิบโวลต์เดี๋ยวเขาก็จะมากินเป็นหม้อชาบูเนาะใส่สองสองสองช่องเลยใส่ทั้งแบบต้มจืดเผ็ดๆต้มจืดแล้วก็จะมีแบบใส่ผักไผ่หอมดวนพริกป่น สูตรเหนือแล้วก็เป็นสูตรจืดๆครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะเอามารอให้มันเย็นก่อนเห็นไหม ว้าวทุก อันเดียวเลยครับสาใจขนาดไหนเนี่ยเอ็นแก้วของแต้ครับเวลาเคี้ยวนี่กรุบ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 นะครับดู โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนี่ครับรอให้มันเย็นแป๊บนึงครับ ครับนี่ครับเนื้อเอ็นตุ๋นดูสีสันครับน่ากินมากเอามาให้มันเย็นแป๊บนึงร้อนจัดอ่ะเดี๋ยวให้ดูเอ็นแก้วโอ้โห ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนี่ครับเดี๋ยวเขาจะปาดนี่แหละมาใส่ ชาบูสองช่องเลยนี่ คุ้มมากสำหรับเงินหนึ่งร้อยบาทในการทำวันนี้นะครับแต่ว่าเปลืองทานไปประมาณสักค่าถ่านหมดไปเยอะ ทานหมดไปสามรอบครับโอ้นี่ก็ดู ผมกินไม่หมดนะครับเนี่ยดูป้าโตสุดยอดครับอ่ะเดี๋ยวรอโรงเรียนรอมันเย็นแป๊บนึงผมก็เอาน้ำซุปมาเตรียมไว้แล้วก็รอที่เราจะทำ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ มันเนี่ยขนาดถ่ายทำน้ำลายหรือน้ำลายอึกๆครับเราเนี่ยมันใส่ตรงนี้เลย น้ำซุปนี่ของดีครับ น้ำน้ำซุปเหมือนกันแต่เราจะปรุงความเข้มข้นอยู่อยู่ข้างหลัง อืมนี่นะครับ สุดยอดเมนูอาหารสำหรับวันนี้ครับ โอ้นี่ครับพอมันเย็นมาโรงเรียนก็แล่ๆเอาเอ็นแก้วออกมาครับเป็นเอ็นแก้วเป็นเนื้อมันนะครับเขาก็จะมาซอยๆใส่หม้อไฟเขาเลย เล่นแค่เต็มที่ น้ำลายไหลหิวเข้าแล้วครับแล้วก็จะมีพริกเอ่อสองน้ำชาบูของเรามีสองน้ำคือน้ำพริกลาบ แล้วก็น้ำแบบเข้มข้นที่ลาบทางเหนือเราใส่ผักไผ่หอมดวนครับเก็บมาจาก ใต้ต้นมะม่วงหอมนี่ครับมีใบมะกรูดพร้อมนะแต่แห่น้ำหนึ่งก็คือจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าขึ้นช่ายแล้วก็ทุบพริกขี้หนูสวนใส่มันจะหอมครับถ้าชอบเปรี้ยวกับบีบมะนาวใส่ก็ได้นี่พริกขี้หนูสวน บังเอิญว่ามันมีนี่ต้นหนึ่งพอดี กับทุบพอแตก ทุบแตกแล้วเขาก็ เป็นลูกโดดนิดๆหน่อยๆนะครับราดใส่ข้าวสวยไหมนะโอ้โหอร่อย ครับแล้วก็จะเอา เขี่ยพื้นที่ก่อนเดี๋ยวให้ดูก่อนเอ็นแก้วไปไหนละเอ็นแก้วห้องเรียน นี่เอ็นแก้วครับ โอ้ ป้าตัวนี้ครับเอ็นแก้วสดๆเลย หั่นไม่พอดีคำ โอเคครับ เอ็นแก้วมันต้องแบบนี่เลยมันจะออกเด้งๆมันก็จะหั่น อืมนี่ครับ สุดยอดเมนูเลยเนาะนี่นะอันใหญ่ๆเลยนี่เห็นไหมนี่ครับเขาเรียกว่าเอ็นแก้วเนาะ หนึ่งร้อยบาทคุ้มมากครับ เดี๋ยวผมจะใช้เวลาการหั่นแป๊บนึงครับ อืม น่ากินมากดูแค่นี่ยังเหลืออีกนี่เอามาแค่สองชิ้นเองนะยังเหลืออีกสองชิ้นที่อยู่นู่นครับดู นี่ครับเอ็นแก้วเขาจุดเตาเลย รอมันเดือดเราก็แบ่งใส่ครับแบ่งใส่สองช่อง เพราะว่าอันนึงจะเป็นพริกลาบทางเหนือ ใส่ไปกินหมดไหมเนาะ ครับ นี่ก็ใส่เข้าไป สูตรของทางเหนือก็ใส่พริกลาบเหนือ ที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปก่อน ใส่พริกลาบไป ครับ โรยตามด้วยผักไผ่หอมดวน ฝั่งนี้ผมก็จะใส่ชินี่ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวน โรยลงไป เดี๋ยวรอติดตามครับ นี่เป็นสูตรทางเหนือผักไผ่หอมดวนครับ ใส่เข้าไปเป็นสองช่องชาบู ครับเอ็นแก้วอันนี้แบบเอ่อเผ็ด กลิ่นทางเหนือผักไผ่หอมดวนเนาะอันนี้เป็นแบบ ภาคกลางหน่อย จืดๆสดเอาในน้ำซุปเดี๋ยวปิดแค่นะครับพืดนี่เดี๋ยวเรามันน้ำร้อนแล้วก็เร่ง ขอใช้อันนี้หน่อย ว่า ครับ ดู หยิบกับตุนเข้าไปเลยข้าวสวยเขาก็พ่อมันนะครับนี่ครับสูตรทางนี้เนาะอันนี้ก็เป็นสูตรทางเหนือครับ ผักไผ่หอมดวนเหมือนกับยำจิ้นครับ โอ้หม้อละหนึ่งร้อยบาทยังเหลืออีกบานเบอร์เลยนะครับเนี่ยยังเหลืออีก ยังเหลืออีกนะที่จิ้นติดๆเนี่ยครับดู เนี่ยเนื้อทั้งนั้นนะครับเนี่ยอยู่ในหม้อแกงในแฮม สองอันป้าโถ มานะครับถึงเวลาชิมแล้วครับถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยสำหรับเมนู ขาวัวเราเอามาทำเมนูนี้วันนี้อร่อยแน่นอนครับชิมดูก่อนเดี๋ยวข้าวสวยกัน ส่วนที่เราไปทำดูครับทำได้หลายเมนูนะนี่ข้าวสวยร้อนๆครับ จับข้าวเหนียวไป กินแล้วก็ไปนอนช่วงนี้เดินทางไปไหนก็ไม่ได้อันตรายเป็นห่วงหลายๆคนนะครับช่วงของสงกรานต์ช่วงของการเดินทางเนาะมี เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านก็ ตามคำบอกโรงเรียนโรงเรียนเนอร์ระวังเนอร์ช่วงนี้อย่าไปห้าวอ่ะเฮียเฮียเลี้ยงบอกช่วงนี้อย่าไปห้าวนะลุงเด่นอย่าไปไหนเดินทางอย่าเพิ่งเดินทางนะเขาบอกแกบอก ปากกับผมมีอันเดียวเนี่ยอ่ะ นี่กินตอนช้อนกลางกินคนเดียวมันเป็นอย่างครับ โอ้โห นี่ครับ เอ็นแก้วดูไปน้องดู เดี๋ยวชอบมะนาวใส่มะนาวนะครับอันนี้ นี่นะดูอืม เด้งๆเลยใส่เข้าไปเดี๋ยวชิมน้ำซุปซุปดูก่อน ป้าโจเหมือนซุปหางวัวเลย น้ำซุปนี่ น้ำซุปนี่เด็ดที่สุดเลยครับเพราะว่า เพราะว่าเราอะไรนะเขาเรียกว่าตุ๋นสี่ชั่วโมงครับ กินจนมืดอ่ะเนี่ยใส่ น้ำมะนาวลงไปนิดนึง มะนาวที่สวนเยอะครับ ใส่มะนาวเข้าไปเจอพริกขี้หนูสวนที่มันลอยอยู่ มะนาวนิดนึง ว่าให้เอาแบบแซ่บๆเลยสาใจแน่นอน อืม ขาดน้ำปลาเดี๋ยวขอน้ำปลาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียว มานะครับน้ำปลาเขา พอเติมมะนาวเข้าไปน้ำมันก็อาจจืดลงไปนิดนึง เติมน้ำปลาไปนิดนึง มาแล้วครับพี่น้อง แต่เมนูนี้อร่อยนะแล้วก็คุ้มมากครับกินได้ถึงพรุ่งนี้เช้าเลย เนี่ยราดมันข้าวสวยไป เอาผักมาหน่อยหอมดี วันนี้กินคนเดียวครับมาเด้อพี่น้องเด้อ ใครยังไม่ได้กินข้าวครับเป็นกับข้าวได้เป็นกับแกล้มยิ่งเด็ด อือ เจอพริกขี้หนูสวนเด็ดมาก อืมพ่อแม่ สงสัยฝนจะมานะครับ เด็ดมากเลย อ่าชื่นใจอุ้ย มาแล้วครับ ฟ้าฝนจะมาเชียงรายนะครับโอ้เดี๋ยวต้องเก็บสวนอย่างนี้แล้วเนี่ยเพราะว่า ฝนแรก ฝนใหม่นี่นะอันตรายครับข้าวของนี่ปลิวหมดนะ พัดลมมีแต่เปิดไม่ได้ครับเพราะว่า อ่า <laughs> มันจะเข้ากล้องกล้องจะดังบึ้บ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 ฝนมันจะตกมันก็เลยร้อนๆหน่อย ครับนี่เลยนี่หอมฟักไผ่หอมดวน อืมอร่อย น้ำซุปยอดครับ อืม ดูเอ็นแก้วครับเอ็นแก้วครับอืม เอ็นแก้วที่เขาขาย <coughs> อืม สะใจเดินบ้านหน่อยหนึ่ง เอ็นแก้วที่เขาขายกันเนี่ย แพงนะครับเนี่ยเอ็นแก้วพวกนี้แล้วก็เอามาใส่ มันสำหรับคนที่ชอบกินเนื้อเวลาเคี้ยวไปนี่มันจะดังกรุบกรุบ อืม สาธุฝนตกทีเพิ่มจะได้ลดหมอกควัน <coughs> เข้าใจอร่อย เป็นห่วงเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับเนาะเป็นห่วงตัวเองด้วยเป็นห่วงครอบครัวเป็นห่วงทุกอย่างครับ เรื่องของโควิดก็ ป้องกัน งดการเดินทาง กินร้อนช้อนกลางหมั่นล้างมือบ่อยๆ อร่อย เดี๋ยววันหลังก็ จะมีเมนูแบบ ช่วงที่เราอยู่บ้านใช้ไม่ไม่ไม่ได้ไปตลาดมันเหมือนกับว่าปิดประเทศอะไรเงี้ยเขาก็จะเอา มาม่า ปลากระป๋อง มารังสรรค์เมนูขึ้นเพื่อนว่าทำแบบไหนให้มันน่ากินเนาะจัด ขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องอะไรเงี้ยโรงเรียนการ์ตูนไว้นิดหน่อยนะ อร่อยมากเลยเอ็นแก้วไปแบบนี้นะครับมันจะเด้งๆ อืม เอารอดข้าวเลยร้อนดิ น้ำซุปมันมี มันมีมันเคลือบอยู่มันเลยห้อนสุดๆเลยครับ อร่อยมากครับ อร่อยจากการตุ๋น ผักไผ่ เอาใส่ส่วนของต้มยำนะครับอร่อยมาก โคตรอลังการเลยเมนูวันนี้โอ้ยุงก็เยอะหน่อย กินกันไปดูบรรยากาศไปจริงๆอะถ้าผม เอ่อ <coughs> อยู่คนเดียวนะเปิดเพลงดังๆเลย เปิดเพลงดังๆไปแล้วก็นั่งอยู่เข้าไปเปิดพัดลมเย็นๆนะแต่ว่าถ้าถ่ายคลิปก็อาจจะไม่ได้เปิดอย่างเงี้ยสมมตินะ กำลังเพลงนี้ นั่งฟังเพลงไป <coughs> เปิดบลูทูธไป อยากจะไปเมืองลาว ไปหาเท้าคำแปง พอแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เปิดเบาๆเนาะ รังมันเข้าในกล้อง อืมยุงครับ สุดยอด อ่านอกจากจะมีส่วนของเอ็นแก้วกันยังมีเป็นเอ็นแบบ เนี้ยกล้องมาค่อยโฟกัสตรงตรงอาหารเท่าไหร่ ครับ ไม่เหมือนซุปซุปหางวัวใส่ เขาเรียกใส่อย่างเขาใส่เอ่อ มันฝรั่งลงไปใส่กับใส่หอมแดงเจียวลงไปเนาะ จะเป็นแบบแค่ซุปหางวัวครับตุ๋นอย่างเงี้ยอร่อยมาก อืม อืม อร่อย ฟังเสียงสดนะครับสดแบบนั้นเลยคนเกาหลี เขาจะสดแบบเสียงดัง มันจะเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในน้ำซุปทำให้น้ำแกงเราไม่ร้อน อืม แต่น้ำซุปนี่เอาเกือบมาอยู่ครับมันร้อน มันเป็นน้ำซุปจากต้มกระดูกนะ อืม เด็ดครับเด็ดเด็ดครับเด็ด อันนี้กินได้ทั้งคืนอย่างเงี้ย ฝนตกมาเหมือนกันเนาะฝนตกมานี่ อืมจะนอนสวนแล้วครับเนี่ยอากาศดีครับนี่ ฝนตกมานอนสวนเลย ถ้าไปเจอตามตลาดที่เขามาทำขายเงี้ยแต่ว่าเมนูเนี่ยต้องใจเย็น ต้มต้องใจเย็นๆนะครับมันจะเปลืองแก๊สต้องใจเตาถ่านถึงจะอร่อย เอาพริกข้าวไผ่หอมดวนนี่มั้ง ลาบมันเข้าแล้วครับ ผักไผ่หอมดวน ชีต้นหอม มันหอมดี กินแค่น้ำซุปเนี่ยอร่อยแล้วเนี่ย ยุงเยอะ มาแล้วครับฝน ฟ้าฟ้าแลบด้วย อืมเดี๋ยวมาเก็บรถก่อนเด้อ รถผมเปิดประตูไว้ครับ อืม ฝนมาจริงๆครับสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางก็ฝนตกแล้วนักเนอะจะได้ สวนโรงเรียนจะได้ชุ่มเย็นเมื่อกี้รดน้ำไปเยอะเลยนะครับกลับเป็นกำลังใจให้กันขอให้อย่ามีลูกเห็บนะมาก่อน แต่ช่วงหน้าฝนหน้าหนาวก็ต้องระวังของเรื่องของโควิดนะเพราะว่า เชื้อพวกนี้มันเจอความหนาวเจอ อ่าเจอฝนอะไรมันอาจจะแพร่กระจายไวกว่าปกติเป็นหวัดเป็นอ่าต้องรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับเนอะลุงเด่นก็ จะไปเก็บรถก่อนขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว ฝนไหมฟ้าไหมต้องระวังตัวครับอย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งอย่าใช้มือถือ พวกนี้อันตรายเพราะว่าฟ้าใหม่นี่มันอันตรายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายสวัสดีครับ